สวัสดีครับผมไปจากช่องพ่อบ้าน Station นะครับสำหรับเรื่องราวในวันนี้นะฮะจะเป็นการแนะนำสายหัวเทียน NGK นะครับซึ่งเราเคยทำคลิปเปรียบเทียบสายหัวเทียน NGK ของแท้กับของเทียมไปแล้วนะฮะแต่วันนี้เราจะมาทำการตอบคำถามนะครับว่าไอ้สายหัวเทียน NGK แท้ที่มีขายอยู่ในบ้านเราเนี่ยมันมีทั้งหมดกี่สีมีกี่แบบยังไงบ้างนะครับเริ่มจากสีก่อนแล้วกันนะครับอันนี้เป็นสีแดงนะฮะสีแดงนะ สีแดงจะพิเศษอย่างหนึ่งนะครับคือที่ตัวสายเนี่ยเขาจะมีคล้ายๆเหมือนอารมณ์เหมือนสายถักนะถ้านึกไม่ออกนึกถึงสายยางเตาแก๊สก็ได้นะครับประมาณนั้นมันจะเป็นเส้นใยโครงสร้างนะฮะทำให้โครงสร้างของตัวฉนวนเนี่ยมีความแข็งแรงนะฮะสีแดงจะพิเศษที่สุดนะฮะเพราะว่าเขาจะสามารถเห็นโครงสร้างพวกนี้ได้นะครับต่อมาเป็นสีเหลืองนะครับสีเหลืองนี่จะเป็นสกรีนดำนะฮะ แล้วก็ตัวปลั๊กจะเป็นสีดำนะฮะจะแตกต่างกับสีแดงเมื่อกี้นะสีแดงเนี่ยตัวปลั๊กจะเป็นสีแดงนะฮะแล้วสายจะเป็นสีแดงแต่ว่าที่สายเนี่ยมันจะเป็นโปร่งแสงเนาะมันจะสามารถเห็นโครงสร้างได้แต่สีเหลืองจะไม่เห็นนะฮะจะเป็นสีเหลืองลักษณะแบบนี้ ตัวหนังสือสกรีนอะไรเป็นสีดำนะครับตัวปลั๊กก็เป็นสีดำนะฮะต่อไปนะฮะสีดำนะครับสำหรับคนที่ชอบอะไรที่ original นะฮะสายก็เป็นสีดำปกตินะฮะตัวปลั๊กก็เป็นสีดำนะครับและสีสุดท้ายนะครับอันนี้เป็นสีน้ำเงินนะฮะสีน้ำเงินเนี่ยจะสกรีนสีขาวนะฮะและตัวปลั๊กก็จะเป็นสีน้ำเงินนะฮะแล้วถ้าเอามาวางเทียบกันนะครับสีสีก็จะประมาณนี้นะ อันนี้แล้วแต่คนชอบนะฮะว่าคุณชอบสีไหนนะฮะคุณก็ใช้สีนั้นหรือว่าบางคนอาจจะมีการเล่นสีนะฮะยกตัวอย่างเช่นบางคนอาจจะเป็นรถสีแดงอ่ะอยากให้มันแดงทั้งคันเลยคุณก็ใช้สายสีแดงได้หรือบางคนถ้ารถเป็นสีดำเนี่ยใช้กับสีเหลืองก็ได้เพราะว่ามันก็ตัดกันดีนะฮะอันนี้แล้วแต่ความชอบเนาะมีทั้งหมด4สีนะฮะสามารถเช็คได้ที่เว็บ NGK Japan ได้นะครับมันก็มีอยู่4สีเนี่ยแหละส่วนวิธีการติดตั้งสาย NGK ลักษณะแบบนี้ผมเคยใช้ Yamaha Aerox นะฮะในการติดตั้งสายรู้สึกว่าจะเป็นสีน้ำเงินนะฮะเคยทำไว้แล้วลิงก์อยู่ด้านบนนะครับลองไปดูได้นะฮะว่าติดตั้งยังไงนะครับและในเร็วๆนี้นะครับจะมีการติดตั้งใน CT 125 ทั้ง2คันของช่องเราด้วยนะครับและก่อนที่เราจะไปดูหัวปลั๊กลักษณะต่างๆนะฮะเรามาดูกันที่คุณสมบัติก่อนแล้วกันนะฮะ สาย NGK ตัวนี้เนี่ยมีขนาดที่ใหญ่กว่าสายติดรถนะฮะสายติดรถเนี่ยจะใหญ่ประมาณ7มิลลิเมตรนะฮะแต่ว่าสาย NGK ตัวนี้เนี่ยจะใหญ่ประมาณ8มิลลิเมตรนะฮะและภายในเนี่ยเขาก็จะมีฉนวนต่างๆนะฮะ รวมถึงความต้านทานต่ำด้วยนะฮะอยู่ที่ 0.5 กิโลโอห์มนะครับแล้วก็มีกราฟเปรียบเทียบนะฮะที่การไหล flow ของกระแสไฟฟ้านะฮะว่ามันไหลผ่านได้ดีกว่าสายเดิมติดรถนะครับและที่เห็นอยู่ตรงนี้เป็นหัว L นะฮะเขาจะมีรหัสเขียนอยู่ว่า L2K นะฮะวิธีดูรหัสนะฮะเดี๋ยวผมอธิบายไปเลยแล้วกันอย่างสายสีเหลืองที่ผมถืออยู่เนี่ยรหัสจะเขียนว่า L2K ใช่ไหมฮะอันนี้ก็ L นะฮะสีแดงก็ L สีดำก็ L นะครับสีน้ำเงินก็เป็น L นะฮะ L คือหัวตัว L หรือหัว90องศานั่นเองนะครับถ้านึกไม่ออกเดี๋ยวผมแกะให้ดูอันหนึงแล้วกัน ใจกันไปเส้นหนึ่งมันก็หลายร้อยอยู่นะ <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวแกะให้ดูว่าหัว L มันเป็นยังไงซึ่งตัวหัว L เองเนี่ยก็ถือว่าเป็นหัวมาตรฐานนะฮะที่สามารถใช้ได้กับรถหลายๆรุ่นนะฮะ ส่วนใหญ่จะติดตั้งกันก็จะเป็นหัว L กับหัว 45 องศานะฮะประมาณนี้เนี่ยหัว L 90 องศาตามรหัสมานะฮะ L2K 2 นี่คือเลข 2 เลข 2 คืออะไร เลข 2 คือเบอร์สีนะฮะ เบอร์สีของสาย อย่างเบอร์1เนี่ยจะเป็นสีฟ้า เบอร์2เนี่ยก็จะเป็นสีเหลืองเนาะ ส่วนเบอร์ 3 จะเป็นสีแดง เบอร์ 4 จะเป็นสีดำ และรหัสตัวสุดท้ายนะฮะที่เป็น K K คืออะไร K คือสีของหัวปลั๊กนะฮะ หัวปลั๊กลักษณะแบบนี้นะฮะ K Black ก็เป็นหัวปลั๊กดำนะฮะ หรืออย่างตัวเนี้ยเนี่ยสีแดงเนี่ย R ก็ red ใช่ไหมหัวปลั๊กแดงนะฮะ อันนี้ก็เป็น K เหมือนกันก็เป็นหัวปลั๊กดำนะฮะ ส่วนอันนี้ B blue สีน้ำเงินนะฮะ หัวปลั๊กก็เป็นสีน้ำเงิน อย่างที่แจ้งนะฮะว่าผมเคยทำคลิปเปรียบเทียบแบบของจริงของปลอมไว้แล้วนะฮะ ยังไงก็ลองไปดูแล้วกันนะครับ วันนี้เรามาแค่ให้ข้อมูลนะครับว่าสาย NGK แท้ๆที่มันมีขายอยู่ในบ้านเราเนี่ยมันมีสีอะไรบ้างนะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ตรงตามที่ญี่ปุ่นขายนั่นแหละฮะ ที่ญี่ปุ่นมียังไงบ้านเราก็มีอย่างนั้นนะฮะ แต่ให้ระวังของปลอมแล้วกันนะครับ ซึ่งสายหัวเทียนลักษณะแบบนี้ของ NGK เนี่ยมีหัวทั้งหมด 4 แบบนะฮะ แบบแรกที่ให้ดูไปคือหัว L นะครับ และหัวต่อมานะฮะ อันนี้ก็เป็นที่นิยมไม่แพ้กันก็จะเป็นหัว 45 องศานะครับ ซึ่งหัวลักษณะแบบนี้กับหัวที่เป็น 90 องศาหัว L เนี่ยลักษณะแบบนี้ก็สามารถติดได้กับรถจักรยานยนต์ทั่วไปนะฮะ ก็ต้องลองเทียบกับสายเดิมนะฮะว่าสายเดิมติดรถเนี่ยมันเป็นหัวลักษณะแบบไหนนะครับ อันนี้หัวแบบที่2เนาะ ต่อไปหัวแบบที่3นะฮะ อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับพวกบิ๊กไบค์และตัวนี้ตามสเปคญี่ปุ่นเขาเรียกว่าหัว 102 องศา ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันนับองศายังไงเหมือนกัน ข้อแตกต่างคือตัวปลั๊กเนี่ยเขาจะยาวมากนะฮะ อันนี้ใช้ในพวกบิ๊กไบค์นะครับ แล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งนะฮะ เนี่ยหัวตรงลักษณะแบบนี้เลย ตรงยาวๆเนี่ย อันนี้ก็ใช้ใน Big Bike นะฮะ ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าจะมี BMW R1001S นะฮะ ก็ใช้สายลักษณะแบบนี้นะครับ ลักษณะของหัวปลั๊กนะฮะ ก็จะมีตามที่เห็นนะฮะ สรุปง่ายๆนะครับ มันก็จะมีทั้งหมด 4 สีนะฮะ สีหนึ่งก็มีทั้งหมด 4 หัวเหมือนกันนะฮะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่ารถคุณใช้หัวลักษณะแบบไหน ส่วนสีสันก็ตามความพึงพอใจนะครับสำหรับเรื่องราวในวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เป็นการประชาสัมพันธ์และให้ข้อมูลนะฮะ เกี่ยวกับสายหัวเทียน NGK ที่เป็นสายแต่งลักษณะแบบนี้เนี่ยที่มีขายในบ้านเราเขามีสีอะไรบ้าง และมีหัวลักษณะแบบไหนบ้างนะครับ ซึ่งข้อมูลทั้งหมดนี้ก็สามารถที่จะไปหาอ่านเพิ่มเติมได้ที่เว็บของ NGK Japan นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง ส่วนการสั่งซื้อนะครับ ก็อยู่ที่ลิงก์ด้านล่างเช่นกันนะฮะ และในเทปหน้าจะมีอะไรให้รับชมกันอีกยังไงก็รบกวนฝากติดตามกันด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ